สวัสดีครับผมชื่อนายวีระ ดีกระโทกนะครับเป็นชาวไร่อ้อยโรงงานน้ำตาลพิมายนะครับอยู่เขตส่งเสริมอำเภอหนองบุญมากครับ ส่วนตัวผมนี่เปิดโควต้าประมาณสี่เกือบห้าปีครับมาทำต่อจากพ่อก็ทำด้วยกันกับพ่อครับประมาณร้อยไร่อ้อยสดผมเพิ่งตัดปีที่แล้วปีแรกกับปีนี้ครับสองปีช่วงผมมาแรกอ้อยไฟร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่เหมือนตอนนี้ตอนนี้คือตัดอ้อยสดใบใบปีแรกได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ตันแต่ว่าผมคิดว่ามันดีไงอ้อยสดราคาดีกว่าอย่างน้อยก็สามสิบบาทไม่โดนหักเหมือนอ้อยไฟครับแล้วก็เงินช่วยเหลือเรื่องหญ้านี่อ้อยสดดีกว่ามากครับหญ้าค่าหญ้าน้อยมากประมาณน่าจะลดลงเฉพาะค่ายาค่ายาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดินเรามันจะดีขึ้นด้วยอินทรีย์วัตถุเป็นใบอ้อยเป็นปุ๋ยในอนาคตดินเรามันจะกลับมาดีดีเหมือนสมัยก่อนมันจะได้อ้อยหลายตอขึ้นก็อยากจะเชิญชวนเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ก็อยากให้หันมาตัดอ้อยสดให้เยอะๆครับให้มันลด พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ต้นทุนการผลิตของเราได้ด้วยครับตัดอ้อยไฟเงินไม่เหลืออะไรเงี้ยไม่คุ้มค่าก็อยากให้ลองหันมาตัดอ้อยสดนะช่วงนี้ก็ราคาดีครับปีสองปีนี้ก็เผื่อจะมีเงินเหลือมากอ้อยไฟครับ